สวัสดีค่ะ คลินิกกายภาพบำบัดยูนิคแคร์สเตชันสาขาเพชรเกษมนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอสาระดีๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำตัวเครื่องมือที่สามารถลดปวดเห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือตัว shockwave Focus นะคะ ตัว shockwave Focus จะเหมาะกับสำหรับคนที่มีอาการปวดเรื้อรังมานานรักษาหลายอย่างแล้วไม่หายนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์เลย เนื่องจากตัวคลื่นจะสามารถลงได้ค่อนข้างลึกมากกว่าเครื่องมืออื่นนะคะ แล้วก็ตัวคลื่นเนี่ยจะไม่มีการแผ่กระจาย ดังนั้นความเข้มข้นของตัวคลื่นลงไปถึงบริเวณที่มีอาการปวดเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถลดปวดได้ค่อนข้างเร็วและชัดเจนนะคะ โดยกลไกที่ทำให้สามารถลดอาการปวดได้นี่ก็คือกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมตัวเองใหม่ของเซลล์บริเวณที่มีอาการปวดนะคะ โดยจะกระตุ้นให้เกิด re-injury เซลล์เกิดการซ่อมแซมใหม่นะคะ มีการแตกแขนงของหลอดเลือดรอบๆบริเวณที่มีอาการปวดนะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณนั้นมากขึ้น อาการปวดก็จะสามารถลดลงได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะสาธิตการใช้เครื่องมือนี้นะคะ คือเครื่อง shockwave แบบโฟกัสนะคะ อันดับแรกก็ต้องหาจุดกดเจ็บของผู้ป่วยก่อนนะคะ ว่ามีจุดไหนที่เจ็บเป็นพิเศษนะคะ ตรงนี้ปวดไหมคะ ปวดนะคะ มีร้าวไปบริเวณอื่นไหมคะ ร้าวขึ้นศีรษะ ร้าวลงสะบัก ร้าวขึ้นศีรษะนะคะ โอเค แล้วก็จะเลือกจุดที่เราทำการรักษานะคะ ใส่เจลนะคะ เจลจะเป็นเจลอัลตราซาวน์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวนำคลื่นนะคะ ลงไปนะคะ โอเค ไปจะเริ่มทำการรักษาแล้วนะคะ ความรู้สึกตอนเครื่องมือลงไปเนี่ยจะรู้สึกตื้อๆหน่วงๆหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าจุดไหนที่มีอาการเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีอาการปวด แต่จุดไหนที่เราไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรายิงลงไปเราจะไม่รู้สึกว่ามันปวดนะคะ ถ้าหากว่าปวดไปสามารถบอกได้เลยนะคะ สามารถปรับลดความแรงของเครื่องได้นะคะ โอเครักษาเลย โอเคค่ะ โอเคเลยนะคะ อันนี้รู้สึกปวดนะคะโอเคเดี๋ยวปรับลงนะคะอันนี้รู้สึกนะคะนี่ปวดมากไหมคะมีเราเป็นอื่นไหมคะเราไปสะบัดนะคะเราจะต่อนะคะบริเวณที่เรามีอาการปวดนะคะสักพักหนึ่งนะคะให้อาการปวดค่อยๆคลายลงนะคะตรงนี้ลงนะคะ เจ็บไหมคะโอเคเป็นการสาธิตนะคะการรักษาโดยการทำ shockwave แบบโฟกัสนะคะสำหรับอาการปวดเนี่ยหลังจากที่เรารักษาเสร็จนะคะ กล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่เนี่ยจะนิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาการปวดที่ตึงๆบริเวณคอบ่าเนี่ยจะเบาลงทันทีหลังที่เรารักษานะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามารักษานะคะ ที่คลินิกของเราเนี่ยก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะสำหรับตัว shockwave แบบ radial เนี่ยเริ่มต้นที่ 890 ถึง 1,290 บาทต่อจุดบริเวณนะคะ ส่วนตัวโฟกัสเนี่ย ลงได้ค่อนข้างลึกนะคะ จะเริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะคะหากท่านสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ทางเพจของคลินิกนะคะ หรือจะโทรเบอร์ 020475991 นะคะ หรือว่าจะติดต่อมาทาง LINE แอดของเราก็ได้ค่ะ คลินิกของเราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะ